สวัสดีครับพบกับผม Kurama เช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับวันนี้ผมก็จะมา เปิดกาชากันนะครับเก็บได้300เพชรแล้วนะครับ ล็อกสับขาล็อกไว้ก่อน กัมฟูชิชิ เอล ทันเดอร์ เอทีเอเปร่า โอ้300เพชร300เพชรที่เก็บมา โอ้โห ไม่ โอ้ เกิน